อยากจะบอกว่าชอบเธอ
ขณะนี้คุณกำลังฟังแม่กลองคลับเรดิโอ
เธอสวยเกิน จะสวยไปไหน
โอเคครับ แล้วก็วันนี้ผม เอ้า ลืมเปลี่ยนปืน เดี๋ยวก่อนเออ ก็คือวันนี้ผมจะมาใช้ปืน แอล แปดห้า เนาะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม เอส เอ็ม นะผม แต่วันนี้ผมเปลี่ยนปืนทันไหม โอเคครับ เนี่ยวันนี้ผมจะใช้ปืน Halloween แอล เอส เนาะ แต่มันเรียกว่า แอล แปดห้า เนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นตามภาษาวอซีก็จะเรียกว่า แอล เอส นะครับผม แต่อันนี้มันเป็นเกม เอส เอฟ เราก็จะเรียกว่าเป็น อ่า แอล แปดห้า เนาะ แอล แปดห้า HALLOWEEN นะครับผม อ่า ซึ่งปืนเนี้ยผมได้มาจาก อ่า เป็นกิจกรรมเนาะ ช่วงฮาโลวีนของเกม เอส เอฟ เนาะ ออนครบตามกำหนด เข้าเล่นเกมตามกำหนดก็เราก็ เราก็จะได้ปืนนี้มาเนาะ ถาวรเลย อ่า อันนี้ผม เอ้ย ผมก็ได้มานานแหละ โอเคครับ เราจะมาดูว่า วันนี้จะได้สกิลคิวครับผม แต่ว่าข้อเสียคือปืนมันลั่นช้ามากเลยนะตอนนี้ โอ๊ยโอ๊ย เอาเว้ย เอาหน่อย อืม โอ้ย โดนดึงครับผม ตอนนี้ เอือ ตายแล้วอีกแล้ว โอเค ทำไมในห้องมีห้าคนวะ เว้ยครับ ตอนนี้ก็หกคนละ อ่า รู้สึกว่าตอนเริ่มเกมน่าจะออกไปคนนึงเนาะ วันนี้มาแบบโอ้โห เกือบ เกิดมาเนี่ยเกือบเปลี่ยนปืนไม่ทันละ โอเคครับผม เป็นผี จะดีไปไหนครับผม โอ้ย โอ้ย แม่งเล่นปลาแฟดป่ะโหล ไปไหน เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย ไปไหน โอ้ย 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 อืม ไอ้พวกนี้นี่ มึง เดี๋ยวก่อน โอ้โห เรียบร้อย โอเคครับ ไม่เป็นไรสู้ต่อ รู้สึกว่าในห้องเขาไม่ได้เปิดคิวเนาะ เปิดไอ้มุมมองอะ โอ้โห เรียบร้อยแล้วกู เอเอทาเวลครับผม แรงแรงเหมือนเดิมเช่นเคย มา มันลำบากตรงที่เขาไม่ได้เปิดคิวนี่แหละ ผมก็จะเล่นยากหน่อย ทำไมไม่เปิดคิวกันวะ ใครหัวห้องเนี่ย โอ้ย เรียบร้อยแล้วกู เอาหน่อยเว้ย มันจะเล่นยากเพราะไม่ได้เปิดคิวนี่แหละ เฮ้ย ไปไหนฮัลโหล โหยเหี้ยไม่ตายสัตว์ โอ้ย เล่นยากว่ะ ตัวผีมันมีแค่สองตัวด้วย โอ้กูว่าเกิดเป็นผีนี่แก เรียบร้อยดิโอ้โหเรียบร้อย แลกกันแลกกันมา โอเคครับต่อเลยต่อเลย ตอนนี้ก็เหลืออีก คนเดียวครับผมตอนนี้เอาเรียบร้อยหมด ทำไมเขาไม่เปิดคิวกันวะ เล่นยากอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับเพื่อนบอกว่าให้พวกเรารวมรวมกันที่ตลาด ไอ้เหี้ยเราไม่เห็นมารวมมันเลยเฮ้ยฮัลโหล แต่บอกให้รวมกันที่ตลาดไง เออช่วยหน่อย ขอสักคิวเถอะได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้ครับผม ปืนนี่ แอล เอส อ่า แอล แปดห้า เนาะลั่นช้ามากเลยตอนนี้ แอล แปดห้า HALLOWEEN ครับผมปืนที่ใช้ในตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะลั่นช้านะ นี่ครับคิวหนึ่งมาแล้วโหลคิวหนึ่งมาแล้วครับโหล โอ้ยกดจะกดมุมมองดูไม่ได้ผมว่ามันมันไม่ได้ปรับในหัวห้องอะ อีกตัวไหมเรียบร้อยหัวแตก ถามว่าแรงไหมมันก็พอใช้ได้นะ มันก็พอใช้ได้อะเออก็ยังยังยิงผีได้อะตอนนี้ โอ้โห ฮัลโหลเฮ้ย ไปก่อนละฮัลโหล ไม่เปิดคิวกูเล่นยากนะเนี่ย เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยไอ้เหี้ยผีผีผู้หญิงมา โอ้โหสองตัวเลยฮัลโหลบันเทิงละตอนนี้ฮัลโหล หนี หนีก่อนละครับผม เหลือผมคนเดียวด้วยใช่ไหมเนี่ย ใช่ด้วยเหลือผมคนเดียว ไม่ต้องมานะเหี้ยมาแล้วฮัลโหล โอ้โหเรียบร้อย ลุมกันเต็มแล้วผม โอเคครับเพื่อนบอกว่าให้เรารวมรวมกันที่ตลาด มา โอ้โห สองตัวเลยตอนนี้เพื่อนเราโดนลุมฮัลโหลโอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  อุ๊บ หมุนยิงฮัลโหล เดี๋ยวก่อน โอ้โหปืนแม่ง โอ้ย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  โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนเอาไปกินครับผมตอนนี้ เฮ้ยผีผู้หญิงมา ฮัลโหลผีผู้หญิงมา โอ๊ยติดกูตาย เอื้อนี่ไงกูว่าละ เหี้ยต้องเป็นกูตลอดเลยวะ ต้องเป็นต้องเป็นกูตลอดเลย ฮัลโหล กูอีกแล้วไอ้สัส นี่แหละ เป็นผีนี่แหละเล่นยากสุดละ เปิดคิ้วไม่ได้ครับผม เฮ้ย ไอหัวห้องมึงนี่มึง ชั่ว เอื้อไม่ตายสัตว์เดี๋ยวก่อนฮัลโหล มึงควรจะตายได้ละ เรียบร้อย เฮ้ยครับวินที่ห้าแล้วเนาะ วินที่ห้ากันแล้ว ครึ่งทางครึ่งทาง ได้สองคิวอยู่ตอนนี้ครับผมสำหรับปืน L แปดห้า HALLOWEEN สวยเนาะ ก็ดูจากลูกทรงก็สวย ลายสวยดี แต่ค่อนข้างที่จะลั่นช้าเนาะ ความแรงก็ปานกลาง ก็ก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายเนาะ เอาน้อยหน่าไปกิน ฮัลโหล ตอนนี้ผีมีสามตัว เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยโอ้โหเหี้ย ตามหลังกูมาเลย กูว่าเสียงผู้หญิงแม่งมาจากไหนวะผีผู้หญิงอะ เฮียเกือบไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยผีเกิดแล้วเว้ยผีตะขอฮัลโหล ปึ๊บ ลุยได้ไหมฮัลโหล เรียบร้อย เราจะแอบดูไม่ได้เพราะว่าเพื่อนเราไม่ได้ปรับมุมมองเนาะ ปึ๊บ เรียบร้อยโอ้โหสวย เฮ้ยผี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 มาผีมาผู้หญิง เฮ้ยเอาไอ้ผีตัวเนี้ยเอ็งนั่นก่อน โหล เออ ตอนนี้ต้องเอาชีวิตให้รอดกะเหลืออีกสามสิบวินะครับตอนนี้ อย่าขึ้นมาเด้อฮัลโหล กูลงก่อนละ ผีอ้วนไอสัตว์เดี๋ยวก่อน โหย เลือดกูฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ย เฮียโปปะเนี่ยไอสัตว์โปไอ้เฮียกระโดดสูงชิบหาย กูว่าแล้วเมื่อกี้อะไรแม่งลอยลอยลอยขึ้นไปเฮียแม่งโปไอสัตว์ เรียบร้อย ไอ้ตายเถอะไอ้เหี้ยกระโดดขนาดนั้น กระโดดขนาดนั้น บอกว่าอะไรวะเนี่ย กระโดดขนาดนั้น ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ยกูโดนละโปไอ้เหี้ยเรียบร้อย โอ้ย นี่ครับแอดมิน สังคมเกม เจอโปรอีกแล้วครับผม อันนี้น่าจะเป็นรอบรอบที่เท่าไหร่เนี่ย ที่ทำเกมมาแล้วก็เกม เอส เอฟ มาก็เจอโปรเนี่ยน่าจะเป็นรอบที่เท่าไหร่เนี่ย รอบที่สามปะ ไอ้รอบนู้นก็เคยเจอเหมือนกันนะด่านผีอะเจอโปรอะ ไอ้เหี้ย ดูดิครับผม ไอ้คนแรกเลยนะไอ้หวังอะ ไอ้ไอ้หวังนะครับผมคนแรก มันเป็นโปรฮัลโหล เหนื่อยใจว่ะเจอโปรอีกแล้วฮัลโหล เก้าโหวตโหวตออกนะครับผมกด เก้า นะครับผม มันมีมานานแล้วนะไอ้พวกโปรแกรมโกงอะสำหรับเกม เอส เอฟ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ โอ้ย อย่าไปโหวตให้เสียเวลานะครับเพราะว่าบางโปรแกรมมันก็กันโหวตได้เนาะ <laughs> เคยสร้าง <laughs> เจอโปรตอนอัดคลิปก็ อีกแล้ววันนี้กะว่าจะมาโชว์ปืนสักหน่อยเล่นมาได้ครึ่งทางเจอโปรครับผม เล่นมาได้ครึ่งทางเจอโปรเข้ามา ไอสัตว์เอ้ย นี่ครับโปรคนนี้ครับผม ไอ้เหี้ย มาครับวินที่แปดตอนนี้ เบื่อโปรชะมัดเลย โอ้โหแฟดอีกแล้ว ดูแม่งกระโดดดิ เปลี่ยนเกมเล่นเถอะกระโดดขนาดเนี้ย เหนื่อยใจเว้ย อ่า ผีมาละเดี๋ยวก่อน ฮัลโหล อ่าส่วนเกม เอส เอฟ ก็น่าจะเป็นสำหรับอ่าสัปดาห์สุดท้ายเนาะสำหรับอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ก็เป็นของ เอส เอฟ ทั้งอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะมาดูกันว่าผมจะเล่นเกมอะไรเนาะ ไม่แน่ก็เกมตลับเนาะ เป็นเกมตลับบน พี ซี เนาะ เหมือนอ่าเกมไอ้กังฟูอะ นั่นแหละแต่แต่เดี๋ยวก็มาดูกันว่าผมจะเล่นเกมอะไร ของเกมตลับอะเนาะ เกมยุคเก้าสิบเนาะ มัวแต่พูดนี่ผมไม่ได้ยิงเลยนะ มัวแต่พูด ลืมยิงผีเลย เอ้ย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 เฮียกูตกเหรอ โอ้โหเฮียวิ่งมาอย่างเร็วเรียบร้อยกูเกือบตายเฮีย เหลือยี่สิบสอง เดี๋ยวเหรอผีดึงเกิดนะกูว่าละ อ้าวเฮียกูตกอ้าวทีนี้ เอื้อ <laughs> โอ้ย เฮียนี่โป เฮ้ย ไปดีกว่าฮัลโหลเรียบร้อยนี่แก กูโดนจนได้ มาครับวินที่เก้านะผม สุดท้ายแล้วมาช่วงท้ายกันแล้วตอนนี้ โอเคครับ มองไม่เห็นเลย เรียบร้อยไม่ใช่ผมนะ ขอคิวหนึ่งเฮ้ยเพื่อน ขอคิวดึง กดคิวก็ไม่ได้ โอ้ย ผีอยู่ไหนฮัลโหล เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่นู่นนะ โอ้โหไม่ได้โอ้โหเอ้ย เอ้ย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 ผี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 เริ่มตายหาหมดแล้ว ผีเริ่มมาแล้วตอนนี้ โหลเอ้ยขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อยเฮ้ย มาละ ผีบินมาแล้วตอนนี้ ไอ้เหี้ยมาตอนไหนฮัลโหล เรียบร้อย สี่คิว โอ้ย เรียบร้อยห้าคิว มา ขอได้เถอะตอนนี้ โอ้โหไม่ได้เดี๋ยวก่อน เอ้ย โอ้โหเรียบร้อย <laughs> โอเคครับก็ เหลือ อีกคนเนาะไอไอคนแรกไม่รับนะเพราะว่ามันเป็นเป็นโปร โอเคหมดแล้วใช่ไหม จบวินแล้วครับผม โอเคครับวินสุดท้ายโอ้โหดูคนแรกดิห้าสิบสองคิว โคตรเกียร์นะเฮีย ยังไงก็ฝากแอดมินดูด้วยนะ ฝากแอดมินด้วยนะครับผม โอ้โหแล้วคนแรกเป็นโปรด้วยครับผม เอ้ยคนแรกเป็นผีด้วยไม่ใช่ดิ ผีคนแรกเป็นโปรเอ้ยไอ้เหี้ยพูดพูดผิดละอ่าไอคนแรกที่เป็นโปรมันเป็นผีแล้วเออ พูดสลับกันขออภัยด้วย ตอนนี้ก็เริ่มลวน เริ่มลวนเริ่มลวนแล้วแต่เจอผีตัวนึงครับผมของฟรีตัวนึง สุดท้ายแล้วฮัลโหลอ้าวเหี้ย เดี๋ยว โอ้ย โอ้มัวแต่แต่หาแดกของฟรีครับผม แต่ถ้าดูรวมๆปืนนี้ดีไหม ผมว่า ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ มันก็แค่พอเล่นได้อะแต่ก็ยังไม่ดีอะถึงถึงกับมาถึงกับว่า ยังไงอะ มันมันอยู่ที่คนเล่นเนี่ยมันอยู่ที่คนเล่นด้วยนะครับผม แต่สำหรับผมผมผมไม่เลือกที่จะผมไม่อยากจะเลือกที่จะเอามาใช้นอกปืนนี้โอเคครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับเกม เอส เอฟ นะผมก็วันนี้ผมก็ได้มาลองได้หกคิวเนาะ เอาปืน แอล เอส อาร์ แอล แปดห้า เนาะของ HALLOWEEN เนาะเอาลงมาล่าผีนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้หกคิวเนาะ โอเคครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเนาะ คลิปหน้าเนาะผมก็ว่าผมจะมาเล่นเกมอะไรครับผมสำหรับอาทิตย์หน้า ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผม แล้วก็เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับผม
อยากจะบอกว่าชอบเธอ
ขณะนี้คุณกำลังฟังแม่กลองคลับเรดิโอ
เธอสวยเกิน จะสวยไปไหน